เราได้มาพบเจอ Rina และ Lycaon ที่ port Elpis ดูเหมือนว่า Rina นั้นกำลังตกปลาอยู่ เมื่อปลากำลังจะกินเบ็ด Lycaon ก็ส่งเสียงแปลกๆให้ปลานั้นหนีไป จุดประสงค์ของการตกปลาในครั้งนี้ของ Rina คือการนำปลานั้นไปทำอาหาร เราก็เลยเข้าใจในทันทีว่าทำไม Lycaon นั้นไม่อยากให้ปลากินเบ็ดของ Rina แต่ในเมื่อเพื่อนเจอปัญหาเราก็ต้องรีบช่วย เราจึงช่วยตกปลาให้ Rina สองตัว หลังจากนั้น Rina ก็เอาไปทำอาหารเลยทันที โดย Rina นั้นนำพายแยมผลไม้ และนำปลาสดๆนั้นยัดเข้าไปเสร็จแล้วหนึ่งเมนู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจของ Rina Lycaon บอกว่าต้องการที่จะกินพายแสนอร่อยนี้ด้วยบรรยากาศที่โรแมนติก ก็เลยกะว่าจะกินไปแล้วก็เดินชมบรรยากาศแถวนี้ไป และใช่แล้ว Lycaon โกหก Lycaon นั้นพาเราและอาหารของ Rina นั้นเข้ามาใน Hollow เพื่อนำอาหารนี้มาทิ้ง และ Rina นั้นตัดสินใจที่จะตกปลาเพิ่ม เพื่อจะทำอาหารให้กับเอเลนและน้องโครินด้วย ก่อนจะนำอาหารไปทิ้งใน Hollow เราได้ถามกับ Lycaon อีกครั้งว่าทำแบบนี้มันไม่ใจร้ายไปเหรอ Lycaon ก็ตอบว่าการที่นำยาพิษเข้าปากคนน่าจะใจร้ายมากกว่า โอเค เราเชื่อ เนื่องจากอาหารของ Rina นั้นสามารถดึงดูดพวก Ethereal ได้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรทิ้งไว้ในที่ที่เดียวกันทั้งหมด เราจึงนำอาหารของ Rina นั้นไปทิ้งตามจุดต่างๆให้ห่างๆกัน หลังจากที่เราทิ้งอาหารตามจุดต่างๆเสร็จแล้ว เราก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากที่ที่หนึ่ง เรามาเจอน้องโซคาคุกำลังยืนร้องไห้อยู่ ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เราทิ้งอาหารของ Rina ไว้ เรากับ Lycaon นั้นรู้ได้เลยทันทีว่าน้องโซคาคุจะต้องกินอาหารของ Rina ไปแล้วแน่ๆ และเนื่องจากอาหารของ Rina นั้นเป็นพิษ น้องโซคาคุน่าจะกำลังร้องไห้เพราะว่าปวดท้องแน่นอน เราไม่มีหนทางรักษาแล้ว Lycaon และเราจึงพาน้องโซคาคุกลับไปหา Rina เพื่อหวังว่า Rina นั้นจะมียาถอนพิษ Rina ได้ถามว่าน้องร้องไห้ทำไม มนุษย์หมาป่าคนนี้แกล้งเหรอ Lycaon เลยอธิบายให้ฟังว่าน้องคนนี้ได้กินอาหารของ Rina เข้าไป เลยอยากถามว่ามียาแก้พิษหรือเปล่า หลังจากโซคาคุได้ยินว่านี่เป็นอาหารของ Rina โซคาคุก็หยุดร้องแล้วก็เอาหน้าไปซุกอกของ Rina โดยทันที Rina ก็แบบอาร่า แล้วก็ลูบหัวน้องโซคาคุอย่างเอ็นดู น้องโซคาคุบอกว่าที่น้องร้องไห้เพราะว่าอาหารของ Rina นั้นรสชาติเหมือนอาหารบ้านเกิดเลยทำให้น้องนั้นปิ๊มปิ่มอยากจะร้องไห้ออกมา ส่วน Rina นั้นก็รู้สึกดีใจมากที่น้องโซคาคุชอบอาหาร เป็นไปได้ถ้าน้องโซคาคุว่างๆก็สามารถมารับประทานอาหารฝีมือ Rina ได้เสมอเลยนะ น้องโซคาคุก็บอกโอเค เหมือนตอนนี้น้องโซคาคุจะต้องกลับไปหาพี่ยานางิแล้ว น้องโซคาคุบอกว่าในครั้งหน้าจะไม่ร้องไห้แล้วก็ทำน้ำตาเปื้อนหน้าอกของ Rina อีก Rina บอกว่า Rina รู้สึกพึงพอใจมากที่อาหารแล้วก็หน้าอกเนี่ยทำให้น้องโซคาคุรู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็เลยไปส่งน้องโซคาคุให้กับยานางิ หลังจากโซคาคุเล่าเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้ให้ยานากิฟัง ยานางิเลยถามกับเราว่า Rina นั้นเป็นเพื่อนของเราเหรอ หลังจากที่เราตอบว่าใช่ ยานางิก็ทวนคำพูดของโซคาคุบอกว่าหน้าอกของพี่ Rina นุ่มนิ่ม พูดจาอ่อนโยน และยังทำอาหารน่าจดจำได้อีกด้วย ในฐานะของคนเป็นแม่แล้ว ฉันจะยอมแพ้ให้กับผู้หญิงที่ชื่อ Rina ไม่ได้เด็ดขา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 ด และเรื่องราวการประชันของความเป็นแม่ ระหว่างยานางิและ Rina จะเป็นเช่นไร โปรดติดตามตอนต่อไป ซึ่งมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะ ยังมีเรื่องราวของกิจกรรมแบบเต็มๆอยู่นะครับ สามารถกดลิงก์ที่มือน้องเบลได้เลย